วางชีวิต วางชีวิต วางเกียรติที่มี ที่เจ็บเท้า พระเยซู เราความรัก และพระเมตตา ที่เจ็บเท้า พระเยซู วางชีวิต วางเกียรติที่มี ที่เจ็บเท้า พระเยซู เรารับความรัก และพระเมตตา ที่เจ็บเท้า พระเยซู และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระผู้ไทย วางชีวิต วางเกียรติที่มี ที่เจ็บเท้า พระเยซู เรารับความรัก และพระเมตตา ที่เจ็บเท้า พระเยซู และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์และเรา ร้องบริสุทธิ์บริ สุทธิ์และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระผู้ไทย
ร้องบริสุทธิ์
และเราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ เราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์
ร่วมร้องเสียงสวรรค์ด้วยกัน
และเรา ร้องบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระผู้ไทย บริสุทธิ์ และเราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์และเราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระผู้ไทย และเราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์และเราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์และเราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระผู้ไทย และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ และเรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระผู้ไทย บริสุทธิ์ เราร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ เรา ร้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระ
ให้เป็นเวลาที่เราจะรอคอยพระเจ้าสิครับ ให้เราจดจ่ออยู่ที่พระเยซู ให้เรารอคอยพระสุรเสียงของพระเจ้า ให้เป็นเวลาที่ เราจะได้อยู่กับพระองค์
ร้องบริ
ให้เรานิ่ง และเรารอคอยพระเจ้า
เรา
ลูกที่รักของเราทั้งหลายเอ๋ย เพราะเราเป็นพระเจ้าที่ทรงหวงแหนเจ้า เราเป็นพระเจ้าที่รักเจ้าดุจดั่งแก้วตาดวงใจของเรา และความรักที่เรามีต่อเจ้านั้น เป็นความรักนิรันดร์ ในบางครั้งในชีวิตของเจ้า อาจจะเจอความทุกข์ยากลำบาก ในชีวิตบางครั้งเราอาจจะอนุญาตให้เจ้า ได้เผชิญถิ่นทุรกันดาร ณที่นั่น เจ้าอาจจะไม่มีคำตอบ ณที่นั่น เจ้าอาจจะดูเหมือน เงียบสนิท และไม่มีผลลัพธ์ใดๆเกิดขึ้น แต่เจ้าจงรู้ว่า เรารักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เราจะพาเจ้าไป ในทุ่งหญ้าที่เขียวสด แม้วันนี้เจ้าอาจจะเจอหุบเขาเงามัจจุราช แต่ณที่นั่นเราอยู่กับเจ้า ณที่นั่นเราได้รักเจ้า จงเข้มแข็งและกล้าหาญ และมั่นใจในความรักของเราเถิด เพราะเราจะพาเจ้าไป ในแผนการของเรา และแผนการนี้เป็นแผนการแห่งความรักที่เรามีต่อเจ้าทั้งหลาย จงยึดมั่นและจงมั่นใจในความรักของเราเถิด พระเจ้าอยากจะหนุนใจดังนี้แหละ พี่น้องยกมือขึ้นบอกกับพระเจ้าสิครับ ขอความรักขอความมั่นใจ ที่เราจะเดินติดตามพระเจ้าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเผชิญความทุกข์ยาก แต่เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรับเรา ขอรักความรักที่มาจากพระเจ้า ขอการสัมผัสพระคุณที่มาจากพระเจ้า ข้าแต่พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ให้เดินติดตามพระเจ้าด้วยความมั่นใจว่าพระองค์ทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ได้รับพระคุณของพระองค์ที่มีมากเพียงพอในชีวิตของข้าพเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตาให้สามารถนำข้าพเจ้าให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้เพราะพระเจ้าทรงรักข้าพเจ้าพระองค์ทรงหวงแหนข้าพเจ้าและความรักของพระองค์เป็นความรักมั่นคงเป็นความรักที่ไม่มีวันสูญสิ้น ขอฝากข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า และเราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามของ Jesus Christ เจ้า เอเมน